ก่อนที่เราจะได้ฟัง ธรรมบรรยายของค่ำคืนนี้ ก็อนุโมทนา พระโยคาวจรและโยมทุกๆท่าน วันนี้ตั้งใจกันดีนะ เปิดดูทีวีเมื่อไหร่ก็เห็นนั่งปฏิบัติธรรมเดินจงกรม ถึงของเรา ชุดนี้จะมีน้อยไม่เหมือนพรรษาก่อนๆนะ พรรษาก่อนๆนี้ พระกับเณรก็90แล้ว ญาติโยม90พอดี ปีนี้ไม่ถึงแค่62แต่ว่า ศาลาไม่เคยว่าง เทวดาเห็นคงจะชื่นอกชื่นใจ เพราะปกติถึงจำนวนจะเต็มแต่ว่าคนจะมาผู้ที่จะมาปฏิบัติ จริงๆจังๆนะก็จะน้อยนะ ไม่ค่อยเต็มศาลา แต่ปีนี้นะเป็นปีแรก นะ ครูบาอาจารย์ก็ดีนะคุณแม่สมพิษก็ดี แม้แต่เจ้าหน้าที่เขา ก็ดีอกดีใจ ที่ทุกท่านตั้งใจกันดี อยู่ปฏิบัติ กันตามเวลา อย่างตอนเช้ามืดเนี่ยบางคนก็มาละ ตี 3ก็ถึงศาลาปฏิบัติแสดงว่า ตื่นกันตี 2แล้ว ทำมีบทย่อยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ค่อยๆมา ก็ตั้งใจ กันดี ทำตามระเบียบ คำว่าระเบียบในที่นี้ก็หมายความว่า ขั้นตอนของการปฏิบัติ อย่างมาใหม่ๆเมื่อก่อนเนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยจะอยากเดินกัน มาก็จะนั่งกันเป็นส่วนมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็เดินกันเป็นส่วนมาก มันก็เคยได้ชี้แจงในเรื่องของการปรับอินทรีย์นะ ถ้าเรามานั่งก่อนเนี่ย ส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยจะ แจ่มใสเท่าไหร่ นั่นต้องเริ่มด้วยการเดินจงกรมก่อน ถ้าเดินจงกรมแล้วมานั่ง ก็จะดีขึ้น สำหรับผู้ที่ ติดในเรื่องของนิวรณ์ถีนมิทธะเนี่ย จะดีขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นต้องสังเกตดูตัวเองนะ ทีนะจะเข้า หนึ่งก็คือ คนที่นั่งและตัวย่อตัวงอ หน้าก้ม อันนี้ทีนามิทะความง่วงเหงาของนอนชอบ ประการที่สอง ผู้ที่ กำหนดอารมณ์ปัจจุบัน หรือว่า กำหนดอารมณ์หลัก ไม่ค่อยถึงอาการหลวงพ่อท่านจะใช้คำว่ากำหนดไม่ถึงอาการ ดูพองยุบก็ ไม่ค่อยจะเห็น ดูนั่งหนอถูกหนอ ก็หายไปนะ ลักษณะอย่างนี้แหละนะ เขาเรียกว่า ไม่เหมาะ สำหรับการที่จะนั่งก่อน แต่บางท่าน มาถึงนั่งก่อนได้ กำหนดได้แจ่มใส ความง่วงไม่มี อารมณ์ก็กำหนดได้นะ พองยุบก็เห็นชัดเจน ไม่ได้เห็นเฉพาะแต่ รูปร่างสันฐานของท้อง เห็นลึกเข้าไปถึงอาการของธาตุ มีเคลื่อนมีไหวมีเคร่งมีตึง แม้แต่ดูนั่งหนอถูกหนอ นั่งหนอรู้สึกเคร่งตึงของกายก็ดี ถูกหนอรู้สึกจุดสัมผัสก็ดี ถ้าอย่างนั้นนะก็ได้ เพราะว่าในหลักของสภาวะการปฏิบัติธรรมนะ ครูบาอาจารย์ก็ดีนะ หรือว่าจากการปฏิบัติ นะช่วงเดือนใหม่ๆส่วนมาก เราจะเดินกันดี นั่งกันได้น้อยเจอเวทนาบ้างเจอง่วงบ้าง พอผ่านไปเดือนหนึ่งนะ จะตรงกันข้าม นั่งจะดีกว่าเดิน แต่นี่ก็ต้องเป็นแต่ละคนไปนะต้องคอยสังเกตดู นั่งถ้าถีนมิทะนี้เห็นง่ายดูง่าย มีตัวย่อตัวงอสับประงกนะ คอหักแล้วก็นิ่งไปเลยนะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของสมาธิ ก็นั่งตัวตรงเหมือนกัน แต่ว่าหนึ่งก็ไม่ค่อยกำหนดอะไร แต่ตัวตั้งตรงมีสมาธิแต่สติขาดไป บางทีนาฬิกาตีก็ได้ไม่ครบ พองหนอยุบหนอก็ขาดเป็นช่วงๆกำหนดมั่งไม่กำหนดมั่ง ตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกัน ฉะนั้นต้องให้สังเกตดูตัวเอง ของผมกันทีก็นั่งตัวตรงแต่รู้เลยว่า จิตมันหาย มันไม่ไปเที่ยวแล้วนะแต่มันหายไป หายไปด้วยอำนาจของสมาธิก็ได้ด้วยอำนาจของปัสสัทธิก็ได้ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมนะ ต้องกำหนดอยู่ตลอด ทิ้งการกำหนดไม่ได้ การกำหนดก็มีสองความหมาย รู้อาการพองยุบรู้นั่งหนอถูกหนอรู้เวทนา บางทีอาจจะไม่ได้บริกรรมแต่ว่ารู้ อันนี้ก็ ให้สังเกตดู เวลาฉันวันนี้คงจะทำได้ดีกันเยอะเนาะ แต่บางคนก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ เพราะว่าใจมันไม่ยอม พรุ่งนี้นะกลุ่มที่สอบอารมณ์กับอาจารย์ก็ต้องรายงานเรื่องการ ฉันนะ หยิบช้อนขณะยกมือขึ้นเป็นยังไงเคลื่อนมือไปเป็นยังไงจับช้อนเป็นยังไง ยกช้อนขึ้นมา จะตักต่อไปเป็นยังไง ขณะตัก ส่งใจไปดูที่ไหนรู้สึกยังไง นี่ก็คอยสังเกตดู รายงานให้หมดเนาะ มาหนอรู้สึกยังไงบ้างอ้าหนอรู้สึกยังไงบ้าง ปิดหนอรู้สึกยังไงดึงหนอรู้สึกยังไง ลงหนอรู้สึกยังไง วางหนอรู้สึกยังไง หลับหนอหลับตารู้สึกยังไงบ้างเคี้ยวหนอเคี้ยวหนอ ดูที่ไหน รู้สึกยังไงบ้าง ต้องสังเกตดูไอ้ดูที่ไหนนี่ก็ต้องดูเนาะ ส่งจิตไปดูที่ไหน บริกรรมว่ายังไง รู้สึกยังไงประเภทนี้ จนจบเคี้ยวหนอการทำงานของลิ้นของฟันก็ให้สังเกตดู สุดท้ายก็ลืมตาอย่าไปลืมนะ คนลืมตาหายไป คำบริกรรม อันนี้ก็ให้ได้นะเป็นปริยัติติดตัวเราไป สำหรับสำนวน คำพูดจะใช้คำไหน อันนี้ก็ศึกษาเอานะมันเป็นบัญญัติมันพลิกแพลงได้ แต่ใช้คำไหนควรหรือไม่ควรอันนี้ก็ จะได้อธิบายให้ฟังตอนที่สอบอารมณ์ บางคนก็ ไม่มีหลัก อยากจะพูดอะไรก็พูดไปถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ แต่ว่ากลายเป็นเราเป็นคนที่ไม่มีหลักไป วันนี้พูดอย่างนี้อีกวันหนึ่งมาส่งอารมณ์ คำบริกรรมก็เปลี่ยนไปอีกคำหนึ่ง คำบริกรรมหลายคำถ้าเป็นอาการเดียวกันเขาจะใช้คำบัญญัติแค่คำเดียว อย่างถูกหนอ กับจับหนอเนี่ย ความรู้สึกถ้าใครใช้สองคำก็ต้องรายงาน ความรู้สึกว่าต่างกันยังไงจับรู้สึกยังไง ถูกรู้สึกยังไง แล้วถูกกับจับ ก็ดู ปัจจุบันว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลัง ก็ให้สังเกตดูนะ แล้วก็อย่างอื่นก็เหมือนกันนะ กราบสติปัฏฐานนี่ก็เคยถามนะเคย อาการยังไม่ได้ถาม นะต่อไปก็มีการ ที่ห้องเราก็เยอะแยะเนาะ อาบน้ำนะบริกรรมว่ายังไงรู้สึกยังไง แปรงฟันล้างหน้าถ่ายหนักถ่ายเบาเข้านอนตื่นนอนต้นลำดับ ฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตไปด้วยได้แล้วล่ะ เพราะว่าเราดูอีบทใหญ่เนี่ยเกือบจะครบแล้วนะ ว่ากันอยู่ทุกวันนะยกส้นเป็นยังไงยกเท้าเป็นยังไงย่างเป็นยังไงลงเป็นยังไงถูกเป็นยังไง กดเป็นยังไงกลับเป็นยังไงนี่ ได้กันคล่องแล้ว ต่อไปก็ภาคอีบทย่อยนะก็ให้เราใส่ใจนะ นี่ก็เป็นแนวเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจนะในการประพฤติปฏิบัติ สำหรับญาติโยมที่ฟังอยู่ที่บ้านนะ คืนนี้ก็เป็นคืน วันพระ ฟังเทศน์จบแล้ว เราก็ ปฏิบัติธรรม ญาติโยมที่เคยปฏิบัติ ในที่นี้แล้วนะ ก็นั่งก็ประมาณ30เดิน30เสร็จแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลนะก่อนที่จะนอนคืนนี้ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติเป็นพุทธบูชา ถึงเราจะไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่ที่สำนัก แต่ว่าเราก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ เพราะว่าบุญเป็นสิ่งที่จำเป็น ไม่ว่าคนที่มีชีวิตอยู่หรือคนที่ตายไปแล้ว ยิ่งคนที่ตายไปแล้วนี่ท่านก็บอกไว้ชัดเจนนะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก โลกหน้าของเราในส่วนมากคนเขาไม่เคยคิดกันหรอก คิดเฉพาะโลกนี้ ตายไปจะเอาอะไรไปกินไปใช้นี่น้อยคนนักที่จะนึก บางทีก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ ทรัพย์สมบัติก็ดีเงินทองก็ดีเนี่ยเอาไปด้วยไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องสร้างอริยทรัพย์ขึ้นอีกแบบหนึ่ง เงินที่มีก็เอาไปทำบุญทำทาน แก่พระศาสนา กายของเรานี้ก็มารักษาศีลห้าศีลแปด กายของเรานี้ก็เอามานั่งสมาธิสร้างบุญสร้างกุศล เพราะว่าสิ่งที่ทำบุญทางนี้ทำบุญนะ ทานศีลภาวนาโดยย่อ การฟังเทศน์ที่ญาติโยมฟังอยู่นี้ก็เป็นบุญเป็นธรรมสวนาใหม่บุญที่สำเร็จด้วยการฟังธรรม ถ้าเราตั้งใจฟังก็เป็นบุญ ฉะนั้นญาติโยมที่อยู่ที่บ้านก็ ขอให้ ได้สร้างกุศลให้กับตัวเอง อาจารย์ก็เพียงแต่ เป็นสะพานบุญเป็นผู้บอกให้แค่นั้นเอง ถ้าผู้ใดที่มีปัญญาพิจารณาเห็นเขาจะทำตาม แต่บางคนก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอันนี้ก็ไม่เป็นไร ขนาดพระพุทธเจ้ายังโปรดทุกคนไม่ได้เลย ครูบาอาจารย์ก็ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วนั่นก็คือการบอก สำหรับใครจะทำไม่ทำ อันนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะสร้างบารมีของตัวขึ้นมา ในพรรษานี้ก็อย่างนี้แหละนะ วันธรรมดาก็อย่างน้อย5 นาที10 นาทีนะภาวนาที่เราเคยได้มาแล้ว นะในวันพระก็มากหน่อยนะ ยิ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ทำงานก็ เอาสักบัลลังก์หนึ่งได้ก็ดี นะ เดินชั่วโมงหนึ่งนั่งชั่วโมงหนึ่งนะ แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล บุญใดที่เราทำแล้วถ้าเราไม่ให้บุญกุศลต่อ เราก็จะไม่ได้ปฏิทานใหม่ ได้แต่ศีลใหม่ภาวนาใหม่ ไม่ได้บุญต่อที่สอง ก็คือการให้ส่วนบุญเปิด บ้านบุญของเราให้คนอื่นได้มาอนุโมทนา การแผ่เมตตาก็เป็นส่วนที่สำคัญนะโยมนะ เจริญทุกวัน แผ่เมตตาต่อหน้าเห็นใครก็แผ่เมตตาขอให้คุณมีความสุขอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ใจเราก็จะเย็น ใจก็จะไม่พยาบาทอาฆาตใจเราก็จะไม่โกรธง่าย เพราะเมตตานี่เป็นฝั่งตรงกันข้าม กับความอาฆาตความพยาบาทความโกรธ ฉะนั้นเวลาปฏิบัติสมถะเขาจะให้เจริญเมตตา เพื่อ ป้องกันหรือเพื่อเป็นฐานไม่ให้ อกุศลที่เป็นโทสะเกิดขึ้นได้ อันนี้สำหรับญาติโยมที่อยู่ที่บ้าน สำหรับที่อยู่ที่นี่ก็คือกำหนด จิตที่ไม่พอใจจิตที่โกรธจิตที่โมโห จิตที่อึดอัด นี่ก็กำหนดหนอหนอไปจนกระทั่งเขาดับไป ก็จะเป็นการเจริญคนละอย่างกัน อยู่ที่บ้านก็เป็นแบบหนึ่งอยู่ที่นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ก็ ฝากวางสติไว้ตรงนี้เนาะ